สวัสดีค่ะ Dish is Up กับเชฟเมย์วันนี้นะคะ เราจะมาแชร์เทคนิคในการทำสเต็กกัน นี่เลยฮะ เนื้อสันนอกโคขุนจากออสเตรเลีย หนึ่งร้อย วัน เราก็จะเอาผง Dry Rub ที่เราทำขึ้นมาเองเนี่ยนะคะ Dry Rub ก็คือเป็นศัพท์ที่เอาไว้เรียกสมุนไพรเครื่องเทศต่างๆ ที่เอาไว้ถูเนี่ย rub คือการถู แล้วก็จะทำให้มี flavor มีกลิ่นติดอยู่กับเนื้อสัตว์ของเรา ซึ่งถ้าเรามีเวลานะ อยากให้ทำแบบนี้แล้วแช่ตู้เย็นทิ้งไว้ก่อน มันช่วยทำให้ผิวอ่ะมันแห้งตึง แล้วมันจะทำให้ผิวมันมี crusty เวลาย่างแล้วเนื้อด้านนอกมันจะกรอบนิดๆ เวลาที่เราอยากให้เนื้อมันสุกจากด้านนี้มาถึงด้านนี้ ด้านนี้มาถึงด้านนี้แล้วตรงกลาง perfect เนี่ยด้านละ สามสิบ วินาที เราจะจี่ทำสีผิวให้มันสวย เห็นไหมพอเรากดลงไปปุ๊บอะมันก็จะเจอลายขึ้น ด้านข้างมันยังไม่โดนความร้อนนะคะ ต้องทำให้มันโดนความร้อนด้วย หยิบลงไป โดยเฉพาะด้านมันนะฮะ จากมันสีขาวๆเมื่อกี้นะ พอเราย่างเสร็จไหมสีสวยเลย เสร็จแล้วอะเราจะเอาเข้าเตาอบเพื่อให้เนื้อเนี่ยสุกแบบนุ่มนวลในเตาอบนิดนึงนะคะ ประมาณ สองร้อย องศาละสี่นาที อย่าเพิ่งตัดสเต็กตอนที่มันยังร้อนอยู่นะ เพราะว่าเนื้อของเราจะสูญเสียความชุ่มชื้นออกไปหมด วันนี้นะเราจะทำน้ำสลัดน้ำใสนะ มะนาวเหลืองนะคะ บีบเกลือ น้ำตาลทราย เติมน้ำปลาลงไป เวลาเราใส่น้ำมันลงไปในน้ำสลัดน้ำใสเนี่ย มันจะทำให้เกิดการ emulsion เนาะ นี่นะคะ สเต็กเนื้อ Dry Rub จิ้มแจ่ว แซ่บอีหลีเด้อ